สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านครับ สวัสดีพี่สาวทุกคนนะครับ วันนี้เรายังอยู่นะฮะกับลังที่สองตอนที่สองของรุ่นอำนาจวาสนาบารมีนะครับหรือเหรียญรุ่นมังกรคู่นะครับของหลวงปู่บุญมาครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะครับนะกับลังที่สองครับวันนี้เรามารับชมสวยๆกันเหมือนเดิมครับส่วนใครอยากได้ลุ้นนะครับลุ้นละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันวันนี้นะครับสำหรับตอนที่สองครับบอกเลยเปิดยี่สิบรายการเหมือนเช่นเคยครับนะครับรับรองว่าถูกใจพี่หลายคนแน่นอนในราคาย่อมเยานะครับแบ่งปันเหมือนเดิมพี่นะใครพี่ที่ท่านใดสนใจนะครับรายการไหนนะทักมาได้พี่นะครับรับเยอะเช่าเยอะเดี๋ยวพิเศษให้เหมือนเดิมมีแถมก็มีนะครับเดี๋ยวเราวันนี้ครับเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ รายการที่หนึ่งครับมาลุยกันครับพี่ชายนี่ฮะ โอ้โหรายการแรกกันเหนียว จะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านี่ครับ รายการนี้เปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้ฮะ เนื้อนวะครับนะเนื้อนวะออกองค์แรกเลยครับ โอ้โหขอชมความสวยนะฮะหน่อยพี่ นี่ฮะนวะผิวลุงๆนี้พี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบครับ นี่ฮะรายการนี้นวะนะครับสี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองครับพี่ชาย รายการที่สองเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้นะครับนะเปิดแบ่งปันนะฮะ ทองแดงซาตินเลข code number หมายเลขสิบสี่ นี่ฮะเนื้อทองแดงซาตินลงยามังกรครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่นะเลข code number หมายเลขสิบสี่นะครับรายการที่สองครับ ต่อมาครับรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะมันปูพื้นขาวขอบแดงจีวรส้มลงยามังกรครับ นี่ฮะนวะเปิดออกมาได้สามสององค์เลยพี่นะ เปิดสามได้สองพี่นะเลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับตอกโค้ดสาราพี่นี่ฮะ นวะโลหะผิวลุกๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผิวเข้มๆนะครับเผื่อโดนใจใครนะครับสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับนวะรายการที่สามนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เปิดออกมาครับพี่จ๋ารายการนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งองค์ทองมังกรทองหน้ากากเสมือนจริงเลี่ยมกรอบครับนี่ฮะอีกหนึ่งรายการครับยอดนิยมครับเมื่อวานนะครับพี่ๆนะปิดกันลืมเลยนะครับปิดกันลืมเลยนะมาแล้วนะได้อีกองค์นึงพี่นะมังกรทองนะครับผิวลุ้งลุ้งอลามเลยพี่ด้านหลังนะนี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบสามครับรายการนี้เหมือนเดิมพี่ชายนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันที่พี่น้องเหมือนเดิมครับห้าร้อยบาท ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สี่ครับนะห้าร้อยห้าสิบบาทพอนะจัดให้นะครับ สวยๆเลยนะฮะ เอาไปห้าร้อยพอพี่นะห้าร้อยพอ ต่อมาครับรายการที่ห้าเปิดออกมาพี่เป็นเนื้อแบล็คโรเดียมลายทองลายเงินนะครับหรือเรียกว่าเนื้อสองกษัตริย์นะเลข code number หมายเลขเบิ้ลพี่นะฝังพลอยนพเก้านี่ฮะฝังพลอยนพเก้านี่ครับนี่ มีครบเก้าสีเลยพี่นะครับรายการนี้สวยๆเลข code number หมายเลขเบิ้ลนะรายการนี้ขอที่หกร้อยบาทเหมือนเดิมพี่นะหกร้อยบาทเหมือนเดิมครับพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันเลยครับนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาพี่เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับนะรายการนี้เป็นรายการสามกษัตริย์นะฮะ รายการนี้เป็นรายการสามกษัตริย์นะพี่มาต่อกันเนื่องกันเลยครับนี่ฮะรายการสามกษัตริย์นะพี่เปิดแบ่งปันเลข code number ห้าศูนย์เปิดแบ่งปันเท่ากันพี่หกร้อยบาทเท่ากันฮะหกร้อยบาทเท่ากันนะครับแค่สองกษัตริย์สามกษัตริย์ธรรมดาก็สามสี่ร้อยพี่เนาะเหมือนมีค่ากรอบอะพี่นะยังไม่รวมกันนี่นี่ยังส่งฟรีอีกนะครับนะยังส่งฟรีอีกนะครับนะ นี่ฮะต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะฮะโอ้โหงาน paint มากันต่อเนื่องครับ งานเรียบกรอบมากันต่อเนื่องครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับนี่ฮะ เนื้อแบล็คโรเดียมลายทองนะหน้า paint เสมือนจริงนะพี่โอ้โหรายการนี้อีกหนึ่งรายการสวยงามจริงๆครับรายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทรายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าร้อยบาทเอ้ยแบล็คโรเดียมลายทองเหรอพี่ อ๋อแบล็คโรเดียมลายทอง เนี่ยฮะจัดให้พี่นะห้าร้อยบาทนะพูดแล้วไม่เป็นไรนี่ครับจัดไปพี่นี่ครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนี่ครับ เลข code number หมายเลขสามครับเนื้อทองแดงซาตินเลข code number หมายเลขสามนี่ฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่แปด สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดออกมาพี่โอ้โห มาแล้วจ้า รายการที่เก้ามาแล้วจ้ารายการนี้นะครับเป็นเนื้อดีบุหน้าเงินนะครับขอบหน้ากากนวะนะครับหลังเงินแท้นี่ฮะโอ้โหเลข code number สี่สิบเจ็ดหน้าก็เงินพี่หลังก็เงินนะฮะรายการนี้เลข code number สี่สิบเจ็ดนะครับลานี่ฮะจัดให้พี่รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนี่ครับสี่ร้อยบาทพี่รายการค่อนข้างจะพิเศษกันเลยทีเดียวครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบครับมาเปิดกันพี่มาลุ้นพร้อมกันครับ โอ้โห รายการนี้มาครับพี่เพ้นเต็มสูบนี่ครับรายการเพ้นเต็มสูบมาแล้วฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับรายการเพชรเต็มสูบเลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดพี่รายการที่เปิดแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยนะฮะรายการที่มีเจดีมีวัดนะครับด้านหลังนี้ครับนี่ดูฮะดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใจนะพี่นะรายการที่เจ็ดร้อยบาทครับนะรายการพิเศษนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ จริงๆด้วยพี่เนื้อทองทิพย์นะผิวเดิมขัดเงาหน้ากากนวะเต็มองค์พี่นี่ครับเต็มแผ่นพี่นี่ฮะ เลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้แบ่งปันที่พี่ที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่พี่ที่ห้าร้อยบาทบอกเลยว่างามนะฮะบอกเลยว่าอย่างงามครับนะรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อผิวแดงนะเนื้อทองแดงผิวมะขามเนี่ยพื้นขาวลงยามังกรเลข code number หมายเลขสามสิบสามเลขเบิ้ลพี่เลข code number หมายที่สามเลขเบิ้ลพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการนี้รายการที่สิบสอง สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะต่อมาครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อสี่กษัตริย์ฝังพลอยเลี่ยมกรอบสร้างนะเพียงแค่ห้าสิบองค์ในโลกครับรายการนี้นะครับสี่กษัตริย์นะพี่นะดำทองเงินนาคนะครับฝังเพชรนะฝังเพชรฝังพลอยนพเกล้านะฮะนี่ฮะเลข code number หมายเลขสามสิบเก้าพี่รายการนี้เหมือนเดิมครับหกร้อยบาทพี่เต็มสูบขนาดนี้นะฮะ มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดออกมาพี่โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วพี่นะฮะดีบุหน้ากากนวะพลายเงินนี่ครับขอบก็นวะหลังก็นวะพลายเงินครับพี่โอ้โหมาครบเลยครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยพี่นะรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดออกมาโอ้โหมาแล้วฮะ งานเต็มสูบออกมาอีกหนึ่งองค์ครับงานเต็มสูบพี่รายการนี้นะฮะเพ้นเต็มระบบอย่างนี้ครับนะด้านหลังเป็นลำธารน้ำน้ำตกอะไรประมาณนี้พี่นะครับธรรมชาตินะฮะเป็นงานเพ้นสวยๆที่ผมบอกได้เลยว่างานเพ้นระดับนี้แค่หน้าเดียวสองหน้าเนี่ยผมว่ามีสามสี่ร้อยแน่นอนนะครับผมว่าพี่ๆลองไปถามทางเพ้นได้เลยนะผมบอกแล้วแพงแน่นอนพี่รายการนี้เลข code number หมายเลขสิบสี่ เจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมครับนะเพชรเต็มสูบหน้าหลังครับนะโอ้โหเถื่อนเลยเถื่อนเลยนะครับนะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปนะครับโอ้โหรายการนี้หมายเลขสิบหกครับองค์ที่สิบหกครับพี่รายการนี้ นี่ฮะเนื้ออัลปาก้าเลข code number หมายเลขสิบเก้าครับ เนื้ออัลปาก้าเลข code number หมายเลขสิบเก้าครับรายการนี้ นะฮะรายการนี้สามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่เนื้ออัลปาก้านะฮะสามร้อยบาทนะพี่รายการที่สิบหกนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเปิดมาพี่โอ้โห นวะมันปูพื้นขาวขอบขาวพื้นแดงแดงลงยามังกรหน้ากากเพชรโอ้โหมาแล้ว อีกหนึ่งรายการท็อปครับ เนี่ยอีกหนึ่งรายการท็อปนะครับนะพี่ๆลงไปปุ๊บปิดเลยครับนี่ โอ้โหนี่ฮะความสวยพี่ ที่สุดนะครับเป็นนวะอีกหนึ่งองค์ที่ที่สุดจริงๆครับรายการนี้สวยมากนะครับนวะนะครับ นวะลงยักษ์ขาวหน้ากากเหมือนจริงนะเพชรเหมือนจริงนวะเลขคุณเบอร์หมายเลขยี่สิบพี่รายการนี้ขอที่ขอแล้วกันเนาะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะพร้อมเลี่ยมให้ฟรีนะดีไหมพี่นะอ่าโปรโมชั่นนะครับ จัดไปพี่รายการถัดไปครับรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดเปิดออกมา โอ้โห รายการนี้ฮะ มาดิบุหน้ากากนวะหน้าเงินหลังนวะมาอีกหนึ่งองค์พี่หนึ่งรายการนะฮะยอดนิยมรายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลขสี่สิบสามพี่รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นเดียวเดิมนะฮะเช่นเดียวกันครับพี่สี่ร้อยบาทเท่าเดิมนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าพี่เปิดออกมาพี่โอ้โหมาอีกองค์หนึ่งครับ เนี่ยฮะมาอีกองค์หนึ่งใครไม่ทันมาต่อรายการนี้เลยพี่รายการนี้เนื้อทองแดงนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สิบหกนะครับนี่ฮะองค์ทองมังกรทองหน้ากากเสมือนจริงพี่รายการนี้ รายการที่สิบเก้าพี่นะแบ่งปันราคาเดิมพี่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทจัดให้ครับต่อมาครับรายการสุดท้ายของ อี พี นี้พี่รายการที่ยี่สิบครับ รายการยี่สิบเปิดออกมาพี่โอ้โห เต็มสูบมาอีกองค์พี่รายการนี้เต็มสูบมาอีกองค์ครับดูยังไงก็ไม่เบื่อพี่รุ่นนี้นะฮะร้อยองค์ร้อยรายการพี่นะฮะมีรายการเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับไม่รวมในร้อยนะรายการนี้นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามรายการนี้เป็นลำธารต้นไม้ธรรมชาติด้านหลังสวยๆพี่นะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันพี่นะครับโอ้โหสวยๆเลยนะพี่รายการที่ยี่สิบนะครับโอ้โหนะฮะสำหรับ อี พี กันวันนี้ก็ขอบคุณพี่ท่านอีกครั้งนะครับนะสำหรับอ่า ลังที่สองตอนที่สองนะครับฝากขอบคุณพี่ทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆครับ